สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมครับใครมีธนบัตรรุ่นนี้นะครับห้าสิบบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับรุ่นนะครับที่เป็นนะครับโพลิเมอร์นี้นะครับสังเกตให้ดีนะครับอาจจะมีราคาสูงถึงหลักพันนะฮะจะเป็นแบบไหนอย่างไรนั้นเราไปชมกันเลยเลยครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ให้กับ Siam Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้ Siam Channel นะครับจะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับแล้วก็นักสะสมมือใหม่มือเก่านั้นนะครับได้รู้จักกันว่าธนบัตรรุ่นนี้นั้นมีราคาเท่าไหร่และแบบไหนที่มีการเล่นหากันสูงถึง หนึ่งพัน บาทนะครับและก็พร้อมกับประกาศรับซื้อด้วยจาก Siam Channel นะครับรบกวนอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆนักสะสมครับโปรดชมคลิปไปแบบช้าๆฟังคำบรรยายฟังคำอธิบายให้ชัดเจนนะครับว่ารูปลักษณ์แบบไหนที่มีราคานั่นเองนะครับแน่นอนครับทุกๆข้อความนะฮะที่เพื่อนๆส่งมาให้กำลังใจนั้นขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่เมตตานะครับโพสต์ใต้คลิปให้กำลังใจกันนะครับก็ขอให้เพื่อนๆนั้นประสบความสำเร็จและก็โชคดีเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็จะแนะนำในส่วนของนักสะสมที่เข้ามาชมกันใหม่นะครับอยากจะบอกเพื่อนๆว่านะฮะคลิปของ Siam Channel นั้นให้ดูที่ชื่อของช่อง Siam Channel ด้วยนะครับเพราะหลายคนนั้นเข้าใจผิดไปดูคลิปอื่นมานะครับไปดูช่องอื่นมาแล้วก็นะฮะส่งมาขายให้เราซึ่งไม่ตรงสเปคที่เรารับซื้อเราก็ไม่ได้รับของเพื่อนๆและเพื่อนๆก็เข้าใจว่าเป็นช่องของ Siam Channel นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสังเกตดูคำว่า Siam Channel ก่อนนะครับรูปลักษณ์ของเราแบบนี้ครับขออนุญาตขึ้นภาพหน้าจอให้ชมครับนี่คือ Siam Channel นะครับดูชื่อช่องนะฮะที่อยู่ใต้คลิปด้วยนะครับเพื่อทำความเข้าใจนั่นเองนะครับเรามาดูกันครับในส่วนของธนบัตรนะครับเจ้าปัญหาอีกธนบัตรหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆนั้นส่งเข้ามาไม่ทราบว่าเพื่อนๆไปดูคลิปไหนมานะครับหรือว่าอาจจะดูคลิปของ Siam Channel แต่ท่านดูไม่จบแล้วมีการเลื่อนผ่านคลิปนั่นเองนะครับบางคนนั้นก็ดูไปง่วงหนาวหาวนอนจึงเกิดให้ละเมอและคิดว่าธนบัตรที่อยู่ในมือนั้นมีราคาสูงเหมือนกับ Siam Channel ประกาศรับซื้อครับขออนุญาตตอบคำถามอีกนิดนึงนะครับในส่วนของธนบัตรใบนี้นั้นนะครับที่มีราคาซื้อขายที่เราประกาศรับซื้อนั้นที่เป็นนะครับพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระองค์ท่านแบบนี้นะครับเป็นรุ่นนี้เลยนะครับแล้วก็มีนะครับบริเวณนี้เนี่ยนะครับเป็นตราของหลวงพ่อหลอดนั่นเองนะครับแต่ว่าเพื่อนๆครับธนบัตรใบนี้ไม่ใช่เป็นธนบัตรแบบปกติหรือธรรมดาที่เพื่อนๆเข้าใจกันนะครับนะฮะธนบัตรที่มีราคานั้นขออนุญาตพลิกกลับมาแบบนี้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับด้านหลังนั้นก็จะเป็นทรงม้าเหมือนกันกับของเพื่อนๆใช่ไหมครับแต่มีบางจุดที่เพื่อนๆนั้นส่งเข้ามาและสเปคไม่ใช่นั่นเองเราจึงไม่ได้ประกาศรับซื้อเราจึงไม่ได้รับซื้อของเพื่อนๆไปนะครับเพื่อนๆสังเกตดูจุดนี้สิครับของท่านเป็นแบบนี้ไหมถ้าเป็นแบบนี้เรายินดีที่จะประเมินราคาให้เก่าแบบนี้ผมก็ซื้อให้ครับมาดูกันครับในส่วนของจุดที่ผมบอกว่ามีราคานั้นเพื่อนๆสังเกตดูบริเวณนี้สิครับ นะฮะแล้วก็สังเกตดูบริเวณนี้สิครับเห็นไหมครับของเพื่อนๆเป็นแบบนี้ไหมครับนะฮะถ้าเป็นแบบนี้ถึงส่งมาประเมินราคาได้นะครับถ้าเป็นแบบปกตินั้นนะครับเพื่อนๆครับผมต้องบอกว่ามีจำนวนมากมายสภาพ ยู เอ็น ซี นั้นราคาไม่ถึงห้าสิบบาทนะครับเห็นเล่นหากันอยู่ก็ราวๆนะครับสิบห้าบาทถึงยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับยี่สิบห้านี่ถือว่าขายได้แพงแล้วนะฮะในส่วนของแบบธรรมดานั้นนะครับแต่ Siam Channel ยังไม่ประกาศรับซื้อครับแบบธรรมดาแต่ถ้าเป็นแบบนี้นั้นนะครับที่เป็นเลขทะลุแบบนี้ด้านหน้ามาสู่ด้านหลังแล้วก็มีตราสัญลักษณ์ของหลวงพ่อหลอดแบบนี้นะครับเรายินดีที่จะประเมินราคาให้สูงเลยทีเดียวครับ เรามาชมกันต่อครับเพื่อนๆครับในส่วนของธนบัตรที่ผมกำลังจะพูดถึงดังต่อไปนี้คือธนบัตรห้าสิบบาทนะครับเป็นรุ่นที่ฉลองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปีของในหลวงรัชกาลที่เก้าครับซึ่งเป็นโพลิเมอร์นั่นเองครับหลายคนนะครับไม่เข้าใจว่าธนบัตรแบบนี้นั้นมีราคาค่อนข้างที่จะแพงแต่จุดความแพงนั้นอยู่ตรงไหนนะครับแบบธรรมดานั้นมีราคาหรือไม่แบบธรรมดาก็มีการเล่นหากันอยู่นะครับแต่ราคานั้นยังไม่แพงเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่ากระบวนการผลิตนั้นนะฮะสูงถึงหนึ่งร้อยล้านฉบับนะครับเพราะฉะนั้นนะครับรุ่นนี้นั้นก็ยังพอพบเจอกันได้ง่ายแต่ก็เป็นสิ่งที่น่าสะสมครับเรามาดูรูปลักษณ์ของธนบัตรห้าสิบบาทรุ่นนี้กันนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับด้านหน้านั้นแน่นอนครับที่เห็นอยู่นี้คือพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะฮะของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าครับมีข้อความว่าห้าสิบบาทนี่ฮะเป็นเลขห้าสิบอยู่ตรงนี้นะครับมีข้อความที่เขียนว่ารัฐบาลไทยห้าสิบบาทนะครับมีคำว่าพระคุดผาแล้วก็บริเวณนี้ก็จะเป็นลายน้ำของพระองค์ท่านนั่นเองครับเราไปชมด้านหลังกันครับเป็นแบบไหนครับ นี่คือด้านหลังของธนบัตรนะครับโพลิเมอร์นะฮะรุ่นนี้นะครับนี่คือเป็นข้างหลังนะครับจะดูสวยงามมากๆนะครับจะมีนะครับอนุสาวรีย์นะครับเป็นรูปอนุสาวรีย์นะครับของ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับอยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับจะดูสวยงามมากครับธนบัตรรุ่นนี้ครับต้องบอกว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่นะครับวันที่ประกาศออกใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ครับเริ่มแจกจ่ายในวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อย สามสิบเก้า นะครับในชนิดราคาห้าสิบบาทครับต้องบอกว่าเป็นอะไรที่แบบใหม่นะครับธนบัตรรุ่นนี้ออกมาเป็นรุ่นแรกนะครับของการใช้นะครับโพลิเมอร์นะครับในการผลิตนั่นเองแต่ว่านะครับธนบัตรรุ่นนี้อยู่ที่ต่างประเทศนั้นก็ มีการผลิตออกมายาวนานแล้วล่ะแต่ว่ารุ่นแรกของ ประเทศไทยนะครับของไทยนั้นคือรุ่นนี้เลยนะครับแล้วก็มีรุ่นที่สองตามมานั่นเองนะครับทุกท่านครับทุกท่านเคยสังเกตไหมครับบางธนบัตรนั้นนะครับมีอะไรที่แปลกใหม่ ท่านสังเกตดูตรงนี้นะครับที่จะทำให้ราคาแพงนะครับสูงถึงหลักพันนะครับแต่ถ้าใครหาเจอนั้นนะครับก็สามารถส่งมาประเมินราคาได้นะครับแต่เพื่อนๆครับสังเกตดูจุดนี้ให้ดีนะครับท่านสังเกตดูบริเวณนี้นะครับบริเวณนี้นะครับสังเกตดูบริเวณนี้ให้ดีนะครับหากท่านของท่านนั้นเป็นลักษณะที่ผมจะขึ้นภาพหน้าจอดังต่อไปนี้นั้นผมยินดีที่จะประเมินราคาให้สูงถึง หนึ่งพัน บาทนะครับขออนุญาตขึ้นภาพหน้าจอครับ เห็นไหมครับเห็นเพื่อนเห็นอะไรไหมครับที่เป็นลายน้ำนะฮะของพระองค์ท่าน พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระองค์ท่านนั้นจะกลับลงครับ เห็นไหมครับ จะกลับลงมานะครับเกิดขึ้นได้ครับในธนบัตรรุ่นนี้นะครับแล้วก็มีของจริงกันด้วยนะครับถือว่าผมประกาศตามหาเลยแล้วกันนะครับหากใครหาเจอก็ยินดีที่จะประเมินราคาให้สูงถึง หนึ่งพัน บาทนะครับสังเกตดูสิครับเพื่อนๆสังเกตดูธนบัตรที่อยู่ในมือของท่านสิครับมีไหมครับ มีแบบนี้ไหมฮะที่เป็นนะครับพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์อยู่บริเวณลายน้ำเนี่ยกลับลง นะฮะกลับลงเห็นไหมครับ อ่าแต่ถ้าเป็นปกตินี่จะตรงขึ้นเห็นไหมครับนี่ฮะแต่ว่านะครับใบนี้นั้นที่ขึ้นภาพหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับขออนุญาตครับ จะกลับลงครับเพื่อนๆครับหากหาเจอแบบนี้นะฮะยินดีที่จะประเมินราคาให้นั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆลองสังเกตดูธนบัตรที่อยู่ในมือของท่านนะครับนะฮะอาจจะมีราคาสูงถึง หนึ่งพัน บาทครับ ถ้าใครหาเจอแล้วนะครับขออนุญาตขึ้น คิว อาร์ Code ให้ครับนี่คือ คิว อาร์ Code ของช่อง Siam Channel ของเรานะครับเพื่อนๆสามารถที่จะยิง คิว อาร์ Code แล้วก็ติดต่อมาทางช่องพร้อมกับบอก ไอ ดี ไลน์ ด้วยครับ Siam Channel เก้าเก้าเก้า วี ไอ พี ภาษาอังกฤษตัวเล็กนะครับพิมพ์ยาวไม่ต้องเว้นวรรคนะครับระวังนิดนึงเวลา แอด ไอ ดี นั้นเพื่อนๆจะไปหลงกดตัว S ตัวใหญ่นะครับแล้วก็จะไม่สามารถส่งมาหาเราได้นะครับเนื่องจากว่านั่นไม่ใช่ ไอ ดี ของเราต้องเป็น S ตัวเล็กเท่านั้นสิงคโปร์นะฮะ S สิงคโปร์นะครับตัวแรกนี้สำคัญมากเนื่องจากมีหลายคนพิมพ์ผิดนั่นเองครับหากท่านตั้งใจพิมพ์ดีๆก็ติดต่อเราได้แน่นอนนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเราขอกราบขอบพระคุณที่กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดแชร์เพื่อมอบเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ